สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางอุษาศรีสุวรรณนะคะ วันนี้จะมาสอนทำเทียนร่ำห้อง กับเทียนประทีปเทียนหอมนะคะ อุปกรณ์ในการทำเทียนร่ำห้องนะคะ ก็จะประกอบด้วยขี้ผึ้งแท้ ขี้ผึ้งเทียมนะคะ แล้วก็พาราฟิน ขี้ผึ้งแท้ ขี้ผึ้งเทียมนี่ทั้งสองอย่างเนี่ยให้ได้200 กรัมนะคะ ก็อย่างจะ100 กรัม ส่วนพาราฟินนี้100 กรัม นะคะ แล้วก็ต้ม พอละลายแล้วถึงจะใส่พาราฟินลงไป พอใส่พาราฟินละลายแล้วเราก็ พักไว้สักครู่หนึ่งให้เทียนมัน แข็งตัวหน่อย แล้วก็ถึงมาเริ่มปั้นเทียน ปั้นเทียนก็คือเราจะต้องเอาเทียนออกมา แล้วก็นวดตัวเทียน นวดเสร็จเรียบร้อย พอมันเข้าเนื้อดีแล้วถึงมาใส่ ผงล่ำเทียนเทียนร่ำห้อง ผงนี้ก็จะประกอบด้วยนะคะ ก็จะมี จันเทศป่น นะคะกำยานป่นชะลูดป่น อย่างละ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีมะกรูดป่นนะคะ จันแดงป่น จันขาวป่น นะคะ ผงไม้สัก โกบัว อย่างละ1ช้อนโต๊ะ นะคะ แล้วก็พิมเสน พิมเสนนี่จะเป็นพิมเสนจีน พิมเสนหอม 1ช้อนชา น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง ขี้ผึ้งแท้นะคะ แล้วก็มาหั่นฝอย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ หั่นฝอยเพื่อผสม ในกำยานอบล่ำ กำยานป่นนี่นะคะ ไม่มีขาย มันจะมีเป็นก้อนนะคะ โลนึงตอนนี้ 4,000 บาทแล้วนะคะ แล้วเราก็ต้องมาตำแล้วก็ใช้กระชอนนะคะ ร่อนให้มันป่นออกมา อันนี้ก็จะเป็นกำยานป่น แล้วจะตามด้วยน้ำมันจันทร์1ช้อนชา แล้วก็น้ำมันหอมระเหย น้ำมันหอมระเหยนี้เราอาจจะใส่เป็นน้ำ แล้วแต่ว่าเราชอบกลิ่นอะไร อย่างที่ใส่นี้ก็คือจะเป็นกระดังงาลำเจียกมะลิแก้วแล้วแต่เรา ใส่ให้ได้2ช้อนชา หลังจากนั้นแล้วเราก็ต้องมาผสมกันให้ละเสร็จออกมาจะเป็นแบบนี้ นะคะจะเป็นแบบนี้มีกลิ่นหอมมากเลย พอเรานวดขี้ผึ้งเสร็จเรียบร้อยมันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเราก็เอาตัวเนี้ยที่เราผสมเรียบร้อยแล้วเทใส่ลงไปในตัวขี้ผึ้งแล้วก็นวดอีก นวดจนกระทั่งมันเป็นสีแบบนี้ให้เข้ากันแล้ว มันจะหอม พอสมมติเรานวดแล้วขี้ผึ้งมันแข็งตัวเราจะต้องลนไฟ ในขณะที่ลนไฟเราก็จะต้องมีเกียง มีที่คีบ ก็คือไว้คีบขี้ผึ้งแล้วก็ไปลนในไฟ ส่วนเกียงนี้เราจะมีเขียงเพราะเราจะต้องใช้เขียงนวดนะคะถ้าเขียงเรานวดเราคลึงแล้วเราคลึงตัวเทียนแล้วใช่ไหมคะพอเราคลึงตัวเทียนที่เขียงเนี้ยมันจะมีเนื้อเทียนติดอยู่เราก็ใช้เกียงเนี่ยลนที่ไฟแล้วก็ ที่เขียงขูดเอาไอ้ตัวเนื้อเทียนที่มันติดที่เขียงออก แล้วเราก็คลึงจนกระทั่งใช้ได้แล้วมันเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เราก็มาใช้มือเราเนี่ยค่ะกดลงไปเพื่อเอาไส้เทียนใส่ลงไป ไส้เทียนนี้ก็เราก็ต้องมาจากอันนี้ มาจากฝ้าย ฝ้ายนี้เราก็ซื้อมาใช่ไหมคะสั่งซื้อมาฝ้ายตอนที่เราซื้อมานี่มันไม่หอม มันจะมีกลิ่นเหม็นสาบ แล้วเราจะทำยังไงให้ไส้เทียนมันหอมเราก็ต้องเอาฝ้ายเนี่ยวิธีการทำนะคะเอาฝ้ายเนี่ยไปซักไม่ใช่ว่าซักแบบนี้นะคะซักน้ำเปล่าก็คือลูดลูดลูด เสร็จเรียบร้อยเราก็บีบให้แห้งแล้วเราก็ตากแดดผึ่งแดดไว้ตอนเช้า พอมันแห้งปุ๊บเราก็มาดมอีกว่ามันหายเหม็นสาบหรือยังถ้ายังไม่หายเหม็นเราก็ซักอีกสักประมาณ3ครั้ง พอมันหายเหม็นปุ๊บเราก็พอตกเย็นเราก็ใช้ น้ำอบไทย หาภาชนะมาใส่แล้วเอาฝ้ายเนี่ยค่ะเอาน้ำอบไทยเทลงไปให้มันท่วมฝ้ายนะคะแล้วก็แช่ไว้1คืนพอเช้ามาเราก็มาบีบ แล้วเอาตาก ทำแบบนี้ให้ได้ทัก3ครั้งจนกระทั่งเราดมแล้วว่าตัวฝ้ายเนี่ยมีกลิ่นหอมแล้ว เราพอละเราไม่เอาละเราพอ เราก็มาต่อด้วย น้ำมันจันทร์นะคะเอาน้ำมันจันทร์มารูดที่ฝ้าย กับน้ำมันหอมระเหยแล้วแต่ว่าเราจะเอากลิ่นอะไร เราก็จะผสมลงไปก็ได้ หรือว่าจะเอาลูดทีละครั้งก็ได้ ลูดนี่ก็คือเราก็เอาตัวน้ำมันจันทร์ใส่ที่มือเรานะคะ ที่ฝ่ามือ แล้วนั่น แล้วก็เราก็จับฝ้ายเป็นใจใจนะคะ จับเป็นใจใจ แล้วก็ลูดออกมา ลูด ลูด ไม่ใช่ลูดแบบนี้นี่ เอาเป็นใจใจมันเนี่ย ฝ้ายมันจะเป็นใจ ลูดไปเรื่อยๆ ลูดไปเรื่อยๆ แล้วก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ลูดน้ำมันหอมระเหย ลูดแบบเดียวกันเลย พอหลังจากนั้นปุ๊บ เราก็เอามาอบล่ำกำยานให้มันมีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ อบล่ำกำยานพอมันมีกลิ่นหอมขึ้นมา มันก็จะออกมาเป็นตัวนี้ นี่คือวิธีการทำที่เสร็จเรียบร้อย จะหอมมาก หอมมากเลยค่ะ อบล่ำกำยานนี้มาจากไหน เราก็ต้องมีวิธีการอีก นี่คือเครื่องปรุงอบล่ำกำยาน นี่อบเรียบร้อยแล้ว ปรุงเรียบร้อยนะคะ ส่วนผสมของเครื่องปรุงอบล่ำกำยานก็จะมี จันเทศป่นนะคะ จันเทศป่น กำยานป่นนะคะ อย่างละ 2 ช้อนโต๊ะ ต่อด้วยมะกรูดป่น 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว อย่างละ 1 ช้อนโต๊ะ จันแดง ป่นนะคะ จันขาวป่น อย่างละ 1 ช้อนโต๊ะ พิมเสนป่น 1 ช้อนชา แล้วก็ตามด้วย น้ำมันจันทร์ใส่ลงไป 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำมันหอมระเหย น้ำมันหอมระเหยนี้ เราอาจจะใช้เป็นกลิ่นมะลิกุหลาบหรือแก้วหรือโมกก็ได้ ใช้ได้หมดเลย ให้ได้ 1 ช้อนชาหรือ 2 ช้อนชาแล้วแต่เรา แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้คือขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งแท้เนี่ยค่ะ ขี้ผึ้งแท้ที่เป็นที่เราทำเนี่ย เราก็มา ฝานออกบางๆนะคะ ฝานบางๆแล้วเราก็มาหั่นให้มันเป็นฝอยละเอียดละเอียดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในที่เครื่องปรุงทั้งหมด นะคะ ผสมเข้าไป ให้มันผสมกันให้ดี แล้วออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ หอมมาก ถ้าเราต้องการให้มันมีเก็บกลิ่นให้มันคงทน เราก็มาใช้ตัวเก็บกลิ่นให้คงทนคือชะมดเช็ด ชะมดเช็ดเนี่ยมันก็คือไขชะมด ตรงสะโพกนะคะ มันมีกลิ่นเหม็นมากเหม็นสาบ นี่เราจะทำยังไงให้กลิ่นเหม็นสาบมันหาย เราก็ต้องสตุ ก็คือการฆ่าชะมดเช็ดให้มีกลิ่นหอมนะคะ เราก็จะใช้ ใบพลูที่กินกับหมากเนี่ยนะคะ ใบพลูกินกับหมาก แล้วก็ผิวมะกรูดเพื่อเอาน้ำมันหอมระเหยจากผิวมะกรูดนะคะ ใบพลู แล้วเราก็ใส่ชะมดเช็ด ไป เท่ากับเม็ดถั่วเขียว ชะมดเช็ดนี่นะคะ เอาเท่าเม็ดถั่วเขียว ใส่ลงไปที่กลางใบพลูนี่ อันนี้คือวิธีการสตุชะมดนะคะ หรือก็ฆ่าชะมดเช็ดให้มีกลิ่นหอม แล้วก็ใช้ผิวมะกรูด ผิวมะกรูดนี้เราก็จะ หั่น ไม่ให้มันโดนฟองน้ำมากนะคะ เอาแต่ตัวผิวมัน สักหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็บีบเอาน้ำมันหอมระเหยไปที่ตัวไขชะมดเช็ดนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นกระจายตรงใบพลูเนี่ย มันเนี่ย เราเย็บเป็นกระทงก่อน เพื่อที่เราจะต้องลนไฟ เราก็เอาน้ำมันกูดบีบน้ำมันลงไป ลนไปที่ตัวชะมดใต้ใบพลู ให้มันเดือดนะคะ เดือดปุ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 ด พอมันโดนความร้อนก็เหมือนกันการฆ่า มันก็จะเริ่มกลิ่นเหม็นสาบ มันก็จะเริ่มหอมขึ้นมา การฆ่าการสตุชะมดเช็ดเนี่ยมันต้องใช้เวลาหน่อย ประมาณอาจจะ 20 นาที 15 นาที 20 นาที แล้วแต่นะคะ ดูให้มันเดือด
เราได้ตรงนี้เราไปทำอะไรต่อตรงไหนครับ
พอมันเดือดปุ๊บเราก็เทใส่ไปในนี้
ครับ
เทใส่ไป
อ๋อ
แล้วก็ใส่ลงไป
คือมันก็จะกลายเป็นผงอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เหรอครับแล้วก็ไปกวนมัน
ใช่
อ๋อ
เนี่ย มันก็เป็นตัวเก็บกลิ่นให้คงทนหอม อันนี้ก็เทียนร่ำห้องนะคะ ที่เราจุด พอเราทำเสร็จแล้วเวลาเราจุด เนี่ยเราก็เป่า เราเห็นไหมคะ เห็นตัวไส้เทียนไหม ให้มันหล่อหลอมมาที่ตัวเนื้อเทียน แล้วเราก็ค่อยๆใช้ ตัวอะไรก็ได้แหลมๆนะคะ เขี่ยที่ไส้เทียน ถ้ามันเป็นเปลวไฟเล็กๆ อันนี้แสดงว่าติดดีแล้วเนี่ยค่ะ ค่อยๆเป่า เนี่ยติดดีแล้ว เห็นไหมคะ แล้วก็เป่าดับเลย เนี่ยควันก็จะขึ้น หอมมาก เนี่ยพอเราสมมติเราล่ำในห้องพอควันหมดปุ๊บ พอมันมีควันเราก็ปิดห้อง นะคะพอควันหมดเราก็มาจุดใหม่ ทำแบบเนี้ยสลับไปสัก3ครั้งเขาเรียก3ตั้งหรือ3รอบ3รอบ5รอบแล้วแต่เรา ค่ะ อันนี้ประทีปเทียนหอมนะคะขั้นตอนในการทำตัวเนื้อเทียนเนี่ยนะคะก็มาจาก เทียนร่ำห้อง ใช้สูตรเดียวกันเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเรามาทำ เป็นดอกไม้จะเป็นดอกอะไรก็ได้ให้มันดูสวยงามเพื่อเป็นประทีปจุด เวลาลอยกระทงหรือว่าจุดถวายพระเวลาจุดผางประทีปเนี่ยเราก็ใส่ในตัวผางนี้ก็ได้ก็จะออกมาสวยงามนะคะ วิธีการทำเราจะต้องมีแบบพิมพ์อันนี้เราทำเป็นดอกบัวบัวบานนะคะมีแบบพิมพ์เราก็ตัดควันเทียนเหมือนเดิม นะคะควันเทียน แล้วเราพยายามควันเทียนเสร็จเราก็มา ใช้กดเอาให้มันแบเพื่อจะตัดตัว กีบดอกบัว นะคะกีบดอกบัวนี้เราก็จะมีแบบเป็นแบบพิมพ์นะคะเป็นกระดาษที่เราตัดไว้ ตัดเสร็จเรียบร้อยเราก็ใช้เกียงเนี่ยค่ะ เกียงลนไฟ แล้วมาแต่งที่กีบ แต่งที่กีบเทียน กีบเนื้อให้มันดูเรียบสวยงาม แล้วก็แต่งกีบทั้งหน้าทั้งหลังเลย จากนั้นปุ๊บเราก็มาเขียนลายดอกบัวเราจะลายยังไงก็ได้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็เอาให้ได้10 กีบ ส่วนตัวไส้เทียนนี้ก็มาจากเทียนร่ำเนี่ยค่ะเทียนร่ำห้องเนี่ยแต่ว่าเราทำให้มันเล็กๆหน่อย นะคะเอาไส้เทียนไว้ตรงกลาง แล้วเราก็มาใส่กีบด้านในก็จะเป็น5กีบด้านที่2ชั้นที่2นะคะ ชั้นแรกก็5กีบชั้นที่2เราก็มาสับบางให้ได้5กีบก็จะเป็น10กีบ ก็จะออกมาสวยงามนี้ ส่วนทางด้านหลังนี้เราก็จะต้องแต่งให้สวยงามก็ใช้เกียงอีก ใช้เกียงลนไฟนะคะเราแต่งกีบเกียงลนไฟแล้วก็มาแต่งที่ข้างๆกีบ ทั้งสองข้างด้านซ้ายด้านขวา แล้วทางด้านหน้ากีบเราก็แต่งใช้เกียงลนไฟอีกแต่งด้านหน้ากีบด้านหลังกีบ ส่วนด้านหน้าพอเราแต่งเสร็จเรียบร้อยเราก็มาเขียนลาย เป็นลายดอกบัวก็ใช้เกียงนะคะขีดแล้วแต่เรานะคะเสร็จเรียบร้อยมันก็จะเป็นออกมาเป็นกีบกีบ ให้ได้10 กีบ ชั้นที่1เราก็จะอันนี้ตัวไส้เทียนมันมีอยู่แล้วใช่ไหมคะทำมาจากเทียนร่ำห้อง มีอยู่แล้วแต่ให้มันเล็กลงมาชั้นที่1เราก็ใส่ไปกีบหนึ่งก็ลนไฟก่อนนะคะแล้วก็ติดลงไปชั้นที่1ชั้นที่1เอาให้ได้5กลีบ ชั้นที่2ก็5กีบเรามาสับหว่าง นะคะแต่งเสร็จเรียบร้อยสับหว่างพอเราทำเสร็จเรียบร้อย10กีบเราใช้เกียงอีกนะคะลนไฟแล้วก็มา ตามรอยต่อนะคะ เห็นไหมคะให้มันเรียบ ตกแต่งให้มันเรียบให้มันดูเรียบร้อย ทางตูดก็เหมือนกันใช้เกียงลนไฟแล้วก็ทำให้เรียบ ให้ดูเรียบร้อยเพื่อตั้งได้ในผังประทีป มันก็จะออกมาสวยงาม หรือว่าเราอาจจะไปซื้อไม่ใช่ผางประทีปเป็นแบบผางสวยๆถ้วยสวยๆใส่อย่างเงี้ยสวยงามถวายพระ เป็นของขวัญของฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยประทีปเทียนหอม